สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีสื่อมวลชนด้วยค่ะ ก็วันนี้มาครม.สัญจรนะคะ ที่สงขลาค่ะ เป็นครั้งที่สองของรัฐบาลนี้ แต่เป็นครั้งแรกของปีนี้นะคะ ก็ ถือว่าได้ มาก็ได้มาได้ไปดูหลายที่แล้วนะคะเมื่อวาน แล้วก็ วันนี้ก็ยังมีภารกิจต่อนะคะ วันนี้ก็ขอเริ่มเปิดประชุมครม.นะคะ ที่สงขลาค่ะ เรา บันทึกได้เนาะตามระเบียบนะคะ โอเค ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ก็จะมีการรายงานเรื่องเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจไทยนะคะ ในไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จากการรายงานตัวเลขเติบโตทางเศรษฐกิจไทยนะคะ ไตรมาสที่สี่ของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวโน้มในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสภาพัฒน์นั้นจะเห็นว่าตัวเลขผลิตภัณฑ์ มวลรวมในประเทศ จี ดี พี นะคะ ไตรมาสที่สี่ของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ขยายตัว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึง อันนี้นะคะ เทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่า กำลังกับการการใช้กำลังการผลิตในประเทศกลับลดลงนะคะ แสดงให้เห็นถึงการที่ไทยกลายเป็นทางผ่านของสินค้าที่เข้ามาสวมสิทธิ์เหมือนว่าเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนะคะ โดยไม่สร้างมูลค่าเพิ่มในการผลิตในประเทศได้จริงนะคะ จึงขอให้กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ กระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ ร่วมกันเร่งหามาตรการป้องกันปัญหาดังกล่าวให้เร็วที่สุดค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ เป็นเรื่องการแก้ปัญหาในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงและก็สงขลาค่ะ จากการที่เมื่อวานนะคะ ได้มีการลงพื้นที่ตรวจราชการในจังหวัดพัทลุงและก็สงขลาก่อนมาประชุมนะคะ จึงได้รับฟังปัญหาจากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ จึงขอสั่งการดังนี้นะคะ ข้อแรกค่ะ ขอให้กระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์นะคะ เร่งหาแนวทางสนับสนุนการปลูกกล้วยสายพันธุ์ของพัทลุงและทุเรียนภูบรรทัดทั้งในด้านส่งเสริมการเพาะปลูกให้แพร่หลาย รวมทั้งการหาการตลาด รองรับผลผลิตนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าในชุมชนให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องที่สองค่ะ พื้นที่ของทะเลน้อยนะคะ จังหวัดพัทลุงมีศักยภาพที่สูงมาก ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การประมง ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้กับประชาชน โดยทางจังหวัดและภาคเอกชนนะคะ มีข้อเสนอให้ขุดลอกทะเลน้อยนะคะ แล้วก็กำจัดวัชพืชต่างๆ ฟื้นฟูนิเวศ คืนธรรมชาติ พร้อมกับฟื้นการประมงและส่งเสริมอาชีพให้กับท้องถิ่นนะคะ โดยขอให้หน่วยงานเรื่องแรกค่ะ ขอให้กระทรวงทรัพยากรนะคะ ศึกษาแล้วก็กำหนดแนวทาง พร้อมทั้งจัดเตรียมงบประมาณที่จำเป็นสำหรับการดำเนินการค่ะ ข้อสองค่ะ ขอให้กระทรวงเกษตรนะคะ โดยกรมประมงและกระทรวงทรัพยากรหามาตรการในการสนับสนุนและให้ความรู้ทางวิชาการอย่างถูกต้อง สำหรับการประมงในพื้นที่จังหวัดสงขลาเช่นการเลี้ยงปลาดุกนานะคะทั้งในส่วนของระบบการหมุนเวียนน้ำและพันธุ์ปลาเพื่อยกระดับให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อที่สามค่ะขอให้กระทรวงท่องเที่ยวนะคะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้มากขึ้นด้วยค่ะเรื่องที่สี่ค่ะขอให้กรมทางหลวงนะคะกรมคมนาคมเร่งหามาตรการในการเพิ่มแสงสว่างให้กับสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางและไม่กระทบต่อระบบนิเวศค่ะก็ขอให้เป็นการพัฒนาเชิงอนุรักษ์ไปด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการท่องเที่ยวที่สนับสนุนเรื่องของธรรมชาตินะคะเราก็จะเห็นว่ามีนกหลายสายพันธุ์มากๆมีควายนะคะที่ หากินตามธรรมชาติเลยซึ่งสวยงามมากๆนะคะแต่ว่ายังขาดในเรื่องของไฟ ทาง ชาวบ้านก็แนะนำทางเกษตรกรก็แนะนำว่าอาจจะเป็นโซล่าหรืออะไรไหมแต่เราต้องดูในเรื่องของต้นทุนนิดนึงแล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์ไว้นะคะก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเรื่องนี้ต่อค่ะ เรื่องที่สามนะคะจากการเยี่ยมชมเยี่ยมชมกลุ่มบริษัทไทยยูเนียนนะคะที่ประสบความสำเร็จอย่างดีมากๆนะคะในการส่งออกอาหารทะเลไปที่ต่างประเทศนะคะโดยมีข้อเสนอสำคัญนะคะที่จะขอให้กรมประมงส่งเสริมการวิจัยพัฒนาพันธุ์กุ้งอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นค่ะฟื้นฟูความเข้มแข็งในการเลี้ยงดูกุ้งเพื่อการส่งออกที่เคยเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกครั้งค่ะอันนี้ทางที่ไทยยูเนียนเองก็ให้ข้อมูลนะคะว่าประเทศต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนมีการส่งออกกุ้งที่น้อยกว่าเรานะคะแต่ของเราเนี่ยในช่วงเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาลดลงไปกว่าครึ่งนะคะซึ่งการส่งออกเรื่องกุ้งเนี่ยน้อยมากจริงๆอาจจะต้องใช้งบเพิ่มเติมในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะได้หาพันธุ์ของกุ้งที่ที่สามารถเลี้ยงได้ได้ได้เยอะขึ้นได้นานขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะตัวเมืองจังหวัดสงขลานะคะมีศักยภาพสูงมากๆนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญนะคะก็ขอให้กระทรวงคมนาคมค่ะเร่งศึกษาก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญค่ะแล้วก็ขอให้กระทรวงท่องเที่ยวนะคะร่วมกับท้องถิ่นค่ะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญโดยมอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะเป็นเจ้าภาพในการเป็นศูนย์กลางของการประสานหน่วยงานต่างๆที่จะมาร่วมพัฒนาด้วยค่ะ ค่ะเรื่องก็ประมาณนี้นะคะขอเชิญท่านเลขาครม.ต่อเลยค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมน